สวัสดีครับ มาเด้อครับพี่น้อง จัดเมนูด้วยกั๋นเหมือนเดิมครับ ปลานิล จัดเมนูผัดฉ่าครับพี่น้องครับ นี่ครับ ห่อซอย กระชาย พริกสด พริกหยวก พริกขี้หนู หอมแดง หอมขาว นี่ครับ ซอยไว้เรียบร้อยครับ ใบมะกรูด โหระพา นี่ครับพี่น้องครับ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเฮาเอาป๋าไปทอดครับ ปลาทอดกรอบ แล้วแต่ความชอบเลยครับ กรอบนักกรอบน้อย นี่ครับ เฮาโรยแป้งทอดกรอบให้หน้อยครับ เพื่อความฟู เพื่อความฟูนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เอาพริกตี้เฮาต๋ำไว้ครับ พริกขี้หนู กระเทียม โขลกต๋ำแล้วเอามาคั่วครับ ผัดฉ่าปลานิลทอดกรอบ ตามด้วยกระชาย ซอยหั่นฝอย พริกชี้ฟ้า พริกหนุ่ม ซอย ลงไปคั่วด้วยกั๋นนะครับ คั่วหอมได้ตี้แล้ว ใส่เครื่องปรุงเลยครับ น้ำมันหอย ผงนัว รสดี